สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยกันอีกเช่นเคยครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ บางคนก็ ทักมาใต้คลิป ให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆครับก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วก็จะทำหน้าที่แจ้งข่าวสาร ของอีหลาน้อยให้พี่น้อง FC ได้รับทราบรับฟังกันครับ คนที่ อยู่ใกล้ๆก็จะได้รู้ข่าวสารของน้องว่าน้องจะเดินทางไปทำการแสดงที่ไหนครับ วันนี้วันที่27นะครับ วันที่27น้องก็จะเดินทางไปที่ บ้านพานตำบลพานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ วันที่27น้องก็ยังอยู่ศรีสะเกษอยู่ครับ ก็ ชาวศรีสะเกษก็ต้อนรับกันคับคั่งอยู่แล้วครับคนก็อุดหนาฝาคั่ง อยู่แล้วครับ ส่วนวันที่28นะครับ วันที่28โรงเรียนบ้านดงบังทรัพย์สมบูรณ์ครับตำบลดงอีจานอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เด้อชาวบุรีรัมย์ครับบ้านดงอีจาน ไปม่วนนาห่านกันครับ ก็ยังอยู่อีสานใต้อยู่นะครับ วันที่28ก็คือสิ้นสุดของเดือนนี้ครับก็ยังอยู่อีสาน แถวอีสานใต้อยู่ครับ ส่วน วันที่1นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นบุรีรัมย์ จะเป็นศรีสะเกษอีกเช่นเคยครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าอาทิตย์นี้น้องก็จะทำการแสดงวนเวียนอยู่นี่แหละครับแถวอีสานใต้เนี่ยครับศรีสะเกษบุรีรัมย์ ในแถบนี้ แต่ที่เป็นข่าว เซอร์ไพรส์ของผมก็ น้องจะ มีงานแสดงที่อำเภอประทายครับจังหวัดนครราชสีมา พี่น้องชาวประทายเด้อ ประทายก็ไม่ไกลจากบ้านผมมากนะครับก็ประมาณ 40-50 โลน่าจะได้นะครับ ได้ลุ้นอยู่ครับเพราะว่าเดินทางง่ายนะ ก็ไกลหน่อยอยู่แหละแต่ว่าก็เดินทางง่ายครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทางเข้าเมืองครับ มันเป็นทางออกต่างจังหวัด น่าสนใจอยู่ ผมอาจจะได้ไปอยู่ครับงานนี้ผมจะไปถ่าย บรรยากาศ งานให้พี่น้องได้ดู งานนี้ตั้งใจมากเลยว่า จะต้องไปให้ได้ครับ เพราะว่า มันเดินทางง่ายครับ รถลาอะไรมันก็ไม่ค่อยแน่นมาก ถ้าไปทางโคราชนะรถมันเยอะครับผมก็ไม่ค่อยกล้าไปเพราะว่ามอไซค์ด้วยเดินทางมันก็อันตรายครับ ครับ วันที่28เด้อพี่น้องเด้อ ดงบังทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลดงอีจานอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ชาวเป็นพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับ ส่วนวันที่7นะครับ ปะทายนี่ วัดหนองเดินตำบลกระทุ่มลาย อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาครับนี่แหละครับที่เป้าหมายของผม ต้องไป ให้ได้แหละครับ เป็นโอกาสดีมากเลยน่าจะใกล้ที่สุดแล้วครับ เดือนนี้ก็มีโปรแกรมนครราชสีมาอยู่ สองงานครับ น่าจะมี2งานนะเท่าที่ดูผ่านๆนะครับ แต่งานที่ประทายนี่น่าจะใกล้บ้านผมที่สุดละ ส่วนอีกข่าวหนึ่งครับก็เป็นข่าวที่ต้องแสดงความเสียใจครับ ผู้เสียชีวิตทั้ง18รายนะครับ เหตุรถทัวร์ พลิกคว่ำ ที่เขาปู่โทนนะครับ ศาลเจ้าพ่อปู่โทนครับ จังหวัดปราจีน ก็นี่แหละครับอุบัติเหตุครับมันก็นำมาถึงความ สูญเสียครับ ก็ไม่อยากจะให้เกิดกับใครครับ ศาลปู่โทนในช่วงนั้นในช่วง ขึ้นไปเขาช่วงนั้นมันจะเป็นทางลาดชันครับ ซึ่งถ้ารถไม่มีสภาพความพร้อมมันก็ เสี่ยงต่ออุบัติเหตุ ขนาดรถที่มีความพร้อมก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้ครับเพราะว่ามันเป็นโค้งหักศอกแล้วมันก็ลาดชันลงยาวครับ เราคงจะได้เห็นข่าวสารจากทางทีวีทางโซเชียลหลายๆช่องนะครับ ทางผมก็ในฐานะที่ว่าติดตามข่าวอุบัติเหตุ มาโดยตลอด ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตทั้ง18รายเลยครับ ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครครับอุบัติเหตุ พี่น้อง FC ที่เขามาติดตามผมก็ใช้ถนนในช่วงนั้นก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ จอดพัก ทุกที่ครับที่มีที่ให้จอดครับ เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ครับก็นอกจากเยียวยากันไปครับ บางคนก็อยู่ในวัยทำงานบางคนก็อยู่ในวัยสดใสครับที่ต้องมาเสียชีวิต จากอุบัติเหตุ เราจะไปโทษใครมันก็ไม่ได้แล้วครับ เพราะคนขับรถก็บอกว่าเขามีสภาพความพร้อม ก็เยียวยากันไปครับ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว พี่น้องที่ผ่านไปบริเวณนั้นก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครแล้วครับ นี่แหละครับที่เป็นข่าวที่นำมาย้ำเตือนพี่น้อง ผมจะนำมาย้ำเตือนพี่น้อง อยู่บ่อยครั้งครับเรื่องอุบัติเหตุครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครครับ คนส่วนใหญ่ก็คงจะได้ติดตามข่าวจากทีวีจากโซเชียลกันมากแล้วครับ ผมก็ได้หยิบยกนำมาพูดคุยเพื่อย้ำเตือนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าเห็นข่าวแบบนี้แล้วผมก็พูดไม่ออกแล้วครับ นอกจากคำว่าเสียใจ กับผู้ที่เสียชีวิตกับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตครับ ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สำหรับข่าวสารที่ผมนำมา บอกกล่าวพี่น้องตามประสาของข่าวชาวบ้านครับ ครับ วันที่ 28 เด้อพี่น้องเด้อ ดงบังทรัพย์สมบูรณ์ตำบลดงอีจานอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็ย้ำเตือนพี่น้องอีกรอบนึง มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องครับกระจายข่าวกันออกไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปครับคนที่อยู่ไกลๆก็จะได้ รับทราบข่าวสาร ก็จะได้ ไปสนุกสนานกันครับ ก็ใช้รถใช้ถนนก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับการเดินทาง แต่ สำหรับแอดมินเองก็คงจะ รอนั่นแหละครับวันที่7ครับประทายครับ ก็อยากจะไปถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ รับชมกันครับ วันที่7ประทายครับ เจอกันแน่ครับ ตั้งใจมากเลยว่าจะไปครับ เพราะว่าผมก็เป็น FC น้องมา2 ปีแล้ว ก็ได้ติดตามมาโดยตลอด ครั้งแรกที่ติดตาม น้องเนี่ย มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับเพราะคลิปของน้องที่ไปสมัครกับแม่นั้นหลังฮ้านนั่น ไปสมัครกับบอสโจนั่นมันเด้งขึ้นมาหน้าฟีดโทรศัพท์ครับ ตอนนั้นผมก็ดูมาตลอด อ้าวดูไปดูมามัน ผ่านไปเป็นปีแล้วครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันผมรวมตัวไปเป็น FC น้องได้ยังไง ผมก็แปลกใจเหมือนกัน นี่แหละครับคือความแปลกของผมที่อยากจะมาเล่าให้พี่น้องได้รับฟัง ไปไปมาผมก็เลยกลายเป็น FC ของน้องโดยที่ผมไม่รู้ตัวเลยครับ ผ่านมา2 ปีแล้ว ครับ ก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับตอนนี้คนติดตามก็ยังไม่เยอะแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับแอดมินเองก็คงจะรอนั่นแหละครับ วันที่ 7ครับ ประทายครับ ก็อยากจะไปถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมกันครับ วันที่ 7 ประทายครับ เจอกันแน่ครับ ตั้งใจมากเลยว่าจะไปครับ เพราะว่าผมก็เป็น FC น้องมา 2 ปีแล้ว ก็ได้ติดตามมาโดยตลอด ครั้งแรกที่ติดตามน้องเนี่ย มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับ เพราะคลิปของน้องที่ไปสมัครกับแม่นั่น หลังฮ้านนั่น ไปสมัครกับบอสโจนั่น มันเด้งขึ้นมาหน้าฟีดโทรศัพท์ครับ ตอนนั้นผมก็ดูมาตลอด อ้าว ดูไปดูมามันผ่านไปเป็นปีแล้วครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกัน ผมรวมตัวไปเป็น FC น้องได้ยังไง ผมก็แปลกใจเหมือนกัน นี่แหละครับ คือความแปลกของผมอะ ที่อยากจะมาเล่าให้พี่น้องได้รับฟัง ไปๆมาผมก็เลยกลายเป็น FC ของน้องโดยที่ผมไม่รู้ตัวเลยครับ ผ่านมา 2 ปีแล้ว ครับ ก็ฝากพี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ตอนนี้คนติดตามก็ยังไม่เยอะแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ